เจ้าของเปิดประมูลฟิโลพิณนาคด่าง เพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ราคาพุ่งไปถึงครึ่งล้าน โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ยังคงเป็นกระแสฮิตอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับไม้ด่าง แล้วก็ราคาเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าสูงจริงๆค่ะ แค่เงานิดเดียวที่มุกไปเห็นน่ะ สามพัน สี่พัน บาทเข้าไปแล้วค่ะ ในคาเฟ่อะแพงมาก แพงจริงๆ เออ ก็เรียกได้ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดเนาะเออ มันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการ work from home ด้วย เริ่มหันมามีกิจกรรมอย่างอื่นอ่ะ เออ มันนั่งอยู่แต่ห้องอยู่แต่ในห้องอุดอู้อยู่แต่ในห้องอ่ะ เออ หา เริ่มหาต้นไม้มาปลูกดีกว่า แล้วต้นไม้มันอยู่เฉยๆ มันแค่ฟอกอากาศใช่ไหมคะคุณผู้ชม อืม มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไร งั้นหาต้นไม้ที่คนสนใจดีกว่า เริ่มมามีกระแสในการปลูกไม้ด่าง เป็นงานอดิเรกใช่ไหมคะ อย่างเช่น เอ่อ ปลูกต้นไม้บางชนิดเนี่ย ราคามันก็พุ่งสูงขึ้นไปเนาะ ทำให้มีการเก็งกำลงกำไรอะไรก็ว่าไปกัน อย่างเช่นต้นอะไรอ่ะ กล้วยด่างต้นไม้ฟอกอากาศใช่ไหม ต้นไม้มงคลเนาะ แล้วก็หรือไม้ด่างประเภทอื่นๆเป็นต้นนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นเลี้ยงไว้เพื่อเก็งกำไร ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะมาปลูกต้นไม้เฉยๆ มันก็เออสบายใจแหละ แต่ว่าถ้าเก็งกำไรได้มันก็จะดีนะคะ จากนั้นค่ะก็มีการนำมาประมูลรายได้ ไม่ใช่แค่หลักพันนะคะ หลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ที่เป็นกระแสดราม่าต่างๆนานาช่วงที่ผ่านมานะ บางคนแบบขายใบนิด โอ้โห ใบใหญ่ๆ แค่โอ้โห เป็นล้านคุณผู้ชมล่าสุดค่ะ มีเรื่องที่เรียกเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์ก็ว่าได้นะคะ อีกแล้วอีกเช่นเคยกับไม้ด่างนะคะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ได้มีการโพสต์เสนอราคา ต้นฟิโลเดนดรอนพินาคด่าง ในกลุ่ม เอ่อ Facebook นะคะ เสนอราคาไม้ฟอกอากาศไทยแลนด์ แอบหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มนี้ก็เป็นได้ กลุ่มนี้ค่ะ มีสมาชิกอยู่ในกลุ่มเนี่ยมากกว่า สามแสน รายเลยนะคะ โดยทางผู้โพสต์เนี่ยมีการระบุข้อความค่ะว่าเสนอราคาครับเอ่อฟิโลเดนดรอนคาราเมลเมอร์มาเบิลเวอร์ พิโลพินาคด่าง พินาคด่าง สิบ ใบ อยู่ในกระถาง สิบสอง นิ้ว รากเดินแข็งแรงดีมาก หลังจบนัดรับตามตกลง อ่า ธรรมดาที่ไหนคะ ทางนี้ค่ะ จากโพสต์ดังกล่าวเนาะ ถูกโพสต์ออกไป เผยแพร่ออกไปค่ะ ก็ได้มีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าสวยนะคะ โดยมีการร่วมกันประมูลจนเสนอราคาพุ่งไปสูงถึงหลักแสนเลยทีเดียวค่ะผู้ชม ก่อนที่ต่อมาค่ะ เจ้าของเนี่ยจะปิดประมูลอยู่ในราคาที่เรียกได้ว่าครึ่งแสนก็คือ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะคะ ต้นแบบที่เราเห็นว่าอุ๊ยบางคนไม่อินเนาะ โอ้โห ต้นแค่นี้ห้าแสนซื้อไปเดี๋ยวก็ตาย บางคนเขาชอบของเขาอะนะคะ เออ ก็อย่าไปว่าเขาเลยเนาะ ใครที่ พอจะมีความรู้ในเรื่องของต้นไม้ค่ะ ยังไงก็ลองแนะนำลองคอมเมนต์มาบอกให้มุกกันได้นะคะว่ามุกเนี่ยถ้าไม่ปลูกพลูด่างเนี่ยควรจะเริ่มจากอะไรดีที่ลงทุนน้อยๆ แล้วก็เออโตโตง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจท่านอื่นด้วยนะคะ สามารถเข้ามาแนะนำกันได้ค่ะ แบ่งปันความรู้กันไปเนาะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม